Tech for you.
พามาดูเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ยี่ห้อ CTEK รุ่น Pro ยี่สิบห้าS ยี่สิบห้าS ถือว่าเป็นตัวบนๆของยี่ห้อ CTEK เลยนะครับ CTEK นี่คือว่าเป็นยี่ห้อเครื่องชาร์จที่นิยมนะครับ เป็นตัวที่ให้ performance นะครับ ให้ประสิทธิภาพที่สูงนะในตลาดเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ ตัวนี้เป็นตัว ยี่สิบห้า ก็คือ ยี่สิบห้า แอมป์นั่นเอง ให้กระแสชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบห้า แอมป์ก็ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ เปรียบเทียบกันระหว่างตัว สิบ นะครับ ตัวนี้ mxs 10 ก็คือ สิบ แอมป์นะ สิบสอง โวลต์ สิบ แอมป์ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว ยี่สิบห้า แอมป์ อืม ก็มีขนาดที่ใหญ่ใหญ่แตกต่างกันเกือบสองเท่านะ ตัวนี้ก็เอาไว้เหมาะสำหรับอ่า user ทั่วไปนะครับ ใช้ตามบ้านตามเรือนสะดวกพกพาอะไรอย่างนี้ ส่วนตัว Pro ยี่สิบห้าS เนี่ยก็จะเหมาะกับโชว์รูม แล้วก็ศูนย์บริการ แล้วก็อู่ซ่อมรถต่างๆ ที่ต้องการกระแสชาร์จสูงๆเพื่อความรวดเร็วในการชาร์จแบตเตอรี่ หรือเอาไว้เป็นไฟเลี้ยงนะครับ เอาไว้โชว์รถยนต์อะไรอย่างนี้ โหมดการใช้งานจะมีอยู่ สี่ โหมด โหมด normal lithium supply แล้วก็ recon normal ก็คือตะกั่วกรดทั่วไป แบตเตอรี่ตะกั่วกรด แบตเตอรี่เจล แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่กึ่งแห้งอะไรอย่างนี้ก็ชาร์จด้วยระบบ normal แบตลิเธียมลิเธียมก็คือลิเธียมไอออน ลิเธียมฟอสเฟต ลิเธียมนี่ก็นิยมกันเยอะแล้วปัจจุบัน โหมด supply นะครับ supply นี่ก็คือจะจ่ายไฟออกมาเลย อันนี้เหมาะสำหรับเลี้ยงไฟรถยนต์ไว้นะครับ เมื่อต้องการเปลี่ยนแบตลูกใหม่อะไรอย่างนี้ เพื่อไม่ต้องการตั้งค่าใหม่ของรถยนต์ของระบบรถยนต์ หรือเอาไว้เป็นคีบแบตไว้เลยก็คือกรณีโชว์รถอะไรอย่างนี้ป้องกันแบตเตอรี่หมด ก็คือดึงพลังงานจากตัวเครื่องชาร์จเลย ไม่ต้องไปดึงพลังงานจากแบตเตอรี่ให้เปลืองอะไรอย่างนี้ ก็จะทำให้แบตเตอรี่ไม่เสื่อม หรือจะเอาไว้กระตุ้นแบตที่เสื่อมสภาพจริงๆก็ได้นะครับ เพราะว่าจ่ายไฟออกมาเลย โหมด recond ก็เอาไว้สำหรับพวกแบตเตอรี่ normal เนี่ยตะกั่วกรดเจลพวก เอ จี เอ็ม อะไรอย่างนี้ก็เอามากระตุ้นนะครับฟื้นฟูว่าสไลด์ซัลเฟตนั่นเองสี่โหมดหลักๆนี้นะครับการใช้งาน ชนิดแบตเตอรี่ที่รองรับก็ สิบสอง โวลต์ Lead Acid แบตเตอรี่ตะกั่วกรดทั่วไปนะมีเจลมี เอ จี เอ็ม อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียม สิบสอง โวลต์ลิเธียมฟอสเฟตลิเธียมไอออนรองรับความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าร้อย แอมป์อาวสำหรับแบตเตอรี่ตะกั่วกรดถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมก็อยู่ที่ สามสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ แอมป์อาวก็ถือว่าเป็นแบตลูกใหญ่เลยนะครับจะเป็นแบตเตอรี่รถเก๋งนะรถเก๋งจะเป็นพวกซุปเปอร์คาร์หรือว่ารถเก๋งขนาดเล็กทั่วไปที่มีความจุตั้งแต่ สี่สิบ สามสิบ แอมป์ขึ้นไปอะไรอย่างนี้ป้องกันอยู่ที่ ไอ พี สิบสี่ ก็ยังไม่ป้องกันน้ำเท่าไหร่นะครับก็อาจจะป้องกันฝนนิดหน่อยป้องกันน้ำนิดหน่อยแต่ยังไม่ถึง หกแปด น้ำอาจจะรั่วซึมเข้าไปได้เพราะมีระบบมีช่องระบายความร้อนมีพัดลมระบายความร้อนอะไรการันตีก็รับประกันสองปีก็ว่าไป อยู่ที่ ยี่สิบห้า แอมป์ สิบสอง โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ที่จะนำมาชาร์จได้ก็อยู่ที่ สอง โวลต์ขึ้นไป แบตลิเธียมก็อยู่ที่ แปด โวลต์อะไรอย่างนี้ ถามว่าใช้ตามบ้านเรือนได้ไหมได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหายิ่งใหญ่ยิ่งดียิ่งชาร์จได้เร็ว แต่งบประมาณของเราก็จะสูงขึ้น ตัวนี้ก็ราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่โปรโมชั่นอะไรอย่างนี้ ความคุ้มค่าที่จะนำมาใช้เนี่ยคุ้มเราไหมอะไรอย่างนี้ ถ้าเรื่องงบไม่มีปัญหาก็น่าใช้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวชาร์จที่ขนาดใหญ่ ให้สายชาร์จนะครับ ปากเขี้ยมนี่ก็ให้สายค่อนข้างยาวเลยนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิด้วย เอาไว้ตรวจจับอุณหภูมิแบตเตอรี่หรือว่าขั้วอะไรอย่างนี้ ก็มีสาย เอ ซี สำหรับเสียบปลั๊กยาวๆ ปกติก็จะมีเคสซิลิโคนนะครับ ถ้าต้องการซื้อเป็นเซตซิลิโคนก็จะเพิ่มอีกประมาณ สองพัน บาทอะไรนี่แหละนะ เท่าที่ผมดูข้อมูลมานะครับ อันนั้นก็แล้วแต่เราจะซื้อมาใช้งาน ถ้าเป็นเคสก็ไว้ห้อยก็ได้ หรือว่าป้องกันการกระแทกเคสก็มีประโยชน์ อันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวการใช้งานเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือเอามาแนะนำเอามารับชมให้ดูนะครับ เอามาให้ดูให้คุณผู้ชมได้ดูเผื่อสนใจอะไรอย่างนี้ ข้อมูลจำเพาะก็บอกไว้อยู่ตรงนี้ นะคร่าวๆเลยก็คือไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ให้กระแสสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า แอมป์ Assembly จีนนะครับ ก็คือประกอบอยู่ที่จีน ดีไซน์ การออกแบบควบคุมเป็นสวีเดนนะครับ ของสวีเดนนะ CTEK หน้าตาก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก ก็มีช่องระบายความร้อนนะครับ ทางเข้าทางออก มีปุ่มเดียว ปุ่มโหมดตรงนี้ อันนี้ก็ไฟแจ้งเตือนสถานะ ระดับแบตเตอรี่การชาร์จนะครับ อันนี้เป็น step การชาร์จ step การชาร์จเอามาดูหน่อยนิดนึง CTEK นี้ยอมรับว่าเขามีขั้นตอนการชาร์จนี่นะครับ ค่อนข้างละเอียดทำให้มีประสิทธิภาพในการชาร์จแบตเตอรี่ค่อนข้างสูงนะ ถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับของยี่ห้อทั่วไปนะครับ step การชาร์จนี่ค่อนข้างจะละเอียดเลย อันนี้ก็อยู่ที่ระบบนะครับ การออกแบบระบบนั่นเอง ระบบ normal ก็คือทั่วไปนะครับเนี่ยมี step ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ถึงแปด step เลย อันนี้คือแบตเตอรี่ความจุน้อยนะครับ กลาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ step ที่หนึ่งก็สไลด์ซัลเฟตนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือสไลด์ซัลเฟตแรงดันออกอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด โวลต์นะครับ ปล่อยแรงดันออกไป กระแสก็อยู่ที่ สิบห้า แอมป์ max เลยที่ สิบสองจุดหก โวลต์ ก็จะเพิ่มแรงดันเป็น สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสอยู่ที่ สิบห้า แอมป์ step นี้นะ ปล่อยกระแสสูงสุดเลย อันนี้ก็ลดกระแสลงนะครับ แต่แรงดันก็ยังอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ โวลต์ step ที่ห้าก็เช็คแรงดันว่าตกต่ำกว่า สิบสอง โวลต์ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ คือปล่อยชาร์จแล้วก็ตรวจสอบแรงดัน step ที่เจ็ดก็ลดแรงดันให้อยู่ที่มาตรฐานจาก สิบสี่จุดสี่ เหลือ สิบสามจุดหก โวลต์ step ที่เจ็ดนี้ก็น่าจะเต็มนะครับ step ที่แปดก็เลี้ยงชาร์จไปเรื่อยๆ recond โหมดฟื้นฟู เหมือนกันนะลักษณะเหมือนกันเมื่อกี้ แต่มี step ที่ หก ขึ้นมา เพิ่มแรงดันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนเริ่มต้นตัวนี้ อันนี้คือสลายซัลเฟตขั้นที่ หนึ่ง พอมาขั้นที่ หก ก็นี่ recond นะครับ ก็คือเป็นการสลายซัลเฟตด้วยแรงดันสูงสูง สิบห้าจุดแปด โวลต์ แต่กระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์แค่นั้นเอง กระแสต่ำๆ นอกนั้นก็ step เหมือนกัน แบตลิเธียมนี้จะแตกต่างกันจากเมื่อกี้นะ ก็คือมี accept ก็จะเป็นการ test test แรงดันหรือเปล่านะ มี buck ด้วย ก็มีการสภาวะ absorb แล้วก็ analysis ส่วน flow chart นะ มีการลอย step ที่ เจ็ดก็คือลอยแล้ว อ่ะ อันนี้ก็เห็นเห็นระบบการชาร์จของแบตเตอรี่ลิเธียม อันนี้ทั่วไปเหมือนพวกเครื่องชาร์จอ่าโซลาร์เซลล์ charger เลยนะครับ อันนี้ สี่สิบถึงสามร้อย แอมป์ ชั่วโมงการชาร์จก็นานหน่อยนะ หนึ่งชั่วโมงถึง สิบหก ชั่วโมง นี่ขนาด ยี่สิบห้า แอมป์นะครับนะ ถ้าชาร์จด้วย ห้า แอมป์นี้น่าจะหลายชั่วโมงเลยแหละ อ่ะ อันนี้ให้ดูข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูภายในเลยนะครับ อ่า ดูภายในก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเปิดไฟให้ดู อืม ฝาก็จะประมาณนี้ ภายในจะเป็นลักษณะนี้ทุกวันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์แบบ modern modern แล้วก็คือทันสมัยขึ้นนั่นเอง พวก เอส เอ็ม ดี Surface Mount Device กันหมดแล้วคืออุปกรณ์แบบติดแผ่นบอร์ดนั่นเองนะครับ ขนาดชิปเล็กๆ แต่ก็ยังมีอุปกรณ์ตัวใหญ่ๆบ้างนะครับ อุปกรณ์กำลังที่ตัวใหญ่ๆบ้างนะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเล็กหมดทีเดียว ก็จะมีพัดลมระบายความร้อนด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะตรวจจับอุณหภูมิ ตรวจจับกระแสไฟ เมื่อถึงที่กำหนดพัดลมก็จะช่วยระบายความร้อนให้อุปกรณ์กำลังจ่ายกระแสนะพวก MOSFET อะไรอย่างนี้ ก็จะมีตัวหม้อแปลง standby กรอง อี เอ็ม ไอ พวกกรองพวกสนามไฟฟ้าแม่เหล็กกรองความถี่ที่ไม่พึงประสงค์ทิ้งไป ระบบกรองไฟกระแสสลับเหมือนหลักการ power supply ทั่วไป ก็มี C filter ตัวใหญ่เมื่อผ่าน MOSFET switching นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม ขับหม้อแปลงหม้อแปลงก็ rectify เป็นไฟออกไป ส่วนขั้นตอนจะให้จ่ายออกไปยังไงยังไงนี่ก็อยู่ที่ระบบควบคุมนั่นแหละ อืม เห็นไหมจะเป็น Surface Mount Device กันหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือส่วนภาคของ พี ดับเบิลยู เอ็ม ครับก็จะมี ไอ ซี กำเนิดความถี่นะ ตัวนี้ก็มี Opto Coupler เอาไว้ควบคุมแรงดัน feedback นี่ควบคุมหลักๆก็คืออยู่ที่ เอ็ม ซี ยู นะครับ Microcontroller อันนี้เป็น Switch Mode ที่กดเปลี่ยนโหมดนั่นแหละนะ อันนี้จะเป็นหม้อแปลง Standby ที่บอกเมื่อกล่าวเมื่อกี้ ก็คือแยกแยกส่วนกันนะ จ่ายไฟหลักนะครับ ยี่สิบห้า แอมป์กับตัว Standby Standby ก็อาจจะจ่ายพวก ห้า โวลต์อะไร ห้า โวลต์ สามจุดสาม โวลต์อย่างนี้มาเลี้ยงไมโครคอนโทรลเลอร์ แล้วก็มีพวก Detect นะครับ พวกตรวจสอบเซนเซอร์จะเป็น Op Amp นะ ตรวจจับกระแส ตรวจจับแรงดันกลับขั้ว หรือว่าอะไรสักอย่างที่ผิดปกติ รวมทั้งสายเซนเซอร์อุณหภูมิด้วย เขาจะมีเซนเซอร์อุณหภูมิอยู่ตรงนี้ เราก็อาจจะไว้ที่ขั้วแบตหรือตัวแบตก็ได้นะครับจะมีเซ็นเซอร์ ตรงนี้เป็นขั้วออกไปนะดำแดงนะครับก็ผ่านฟิวส์ป้องกันไว้อยู่ที่ สี่สิบ แอมป์นะฟิวส์ตรงนี้ พี ดับเบิลยู เอ็ม ขับนะครับขับหม้อแปลงความถี่ข้ามออกไปก็มา rectifier ด้วย MOSFET เป็น synchronous rectifier นะครับไม่ใช่ diode rectifier นะอันนี้เป็นตัวกระแสสูงแล้ว ถ้าใช้ diode rectifier ทั่วไป Schottky diode นี่ก็กระแสก็อาจจะไม่พอ พอก็อาจจะหลายตัวนะครับนำหลายตัวมาขนานกันก็จะทำให้เปลืองเนื้อที่ไม่สะดวกต่อการออกแบบ เพราะทุกวันนี้นะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่กระแสสูงๆเนี่ย MOSFET เนี่ยนะครับเป็นตัวเล็กลงแล้วเนี่ยเป็นตัว เอส เอ็ม ดี ที่เล็กนี้ เห็นตัวเล็กๆนี้จ่ายกระแสได้สูงนะ เอส เอ็ม ดี MOSFET สามตัวนี่ก็พอแล้วสำหรับ ยี่สิบห้า แอมป์ rectifier ออกไปก็กรองกระแสออกไปนะครับ ก็มาฟิลเตอร์ด้วย capacitor สองพันสองร้อย ไมโครฟาราด ยี่สิบห้า โวลต์ หก ตัวนะก็ขนานกันก็คำนวณออกไปก็คูณกันเข้าไป สองพันสองร้อย คูณหกนะก็หมื่นสองหมื่นก็ว่าไปนะครับ rectify เสร็จก็ผ่านขั้วบวกนี้ผ่านออกไปแล้วนะครับ เอาขั้วบวกนี้ออกไป ขั้วลบเนี่ยจะตัดต่อลง ground ด้วย MOSFET ชุดนี้ อันนี้เป็นเป็น resistor จำกัดกระแส ตรงนี้เป็นขั้ว ground ของแหล่งจ่ายไฟ ก็มาผ่านขั้วของ MOSFET ตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้คือขั้วลบของแบตเตอรี่นะเนี่ยตรวจสอบเมื่อเราต่อกับขั้วนะครับ ก็จะมีการป้องกันอยู่สอง step ก็คือสวิตช์อยู่สอง สอง step ถ้าเราถ้าเรามองก็คือมีสวิตช์สองตัว สวิตช์ตัวที่หนึ่ง สวิตช์ตัวที่สองนะครับ สถานะตอนนี้คือเปิดไว้อยู่นะสวิตช์จะปิดปิดหรือต่อได้นี่ก็คือขั้วต้องไม่กลับนะครับแบตเตอรี่ที่นำมาคีบเนี่ยต้องไม่กลับขั้วไม่งั้นสวิตช์สองตัวนี้ก็จะเปิดไว้เป็นการป้องกันนั่นเอง หรือว่าเต็มแล้วชาร์จเต็มแล้วตัวนี้สวิตช์ก็เปิดออกไม่จ่ายกระแส ก็คือไม่จ่ายแรงดันออกไปชาร์จแบตเตอรี่ไว้เป็นตัวควบคุมการจ่ายไฟขาออกขั้วสีดำเนี่ยให้เห็นภาพประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แหละหลักๆเลยควบคุมด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์การออกแบบนะครับ ที่เขาเขียน step ขั้นตอนการชาร์จเมื่อกี้เป็นแบบนี้แบบนี้ step ที่หนึ่งที่สองที่สามก็อยู่ที่ตัวนี้หัวใจหลักเลย ถูกแพงก็อยู่ที่การออกแบบนะครับ ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นี่เอง ส่วนพวกจ่ายไฟพวก พี ดับเบิลยู เอ็ม อะไรอย่างนี้ก็หลักๆเหมือน power supply ทั่วไปนั่นแหละ feedback กลับมาตรวจสอบอะไรอย่างนี้ การควบคุมแรงดันชาร์จอะไรอย่างนี้ก็อยู่ที่ไมโครคอนโทรลเลอร์ด้วย ก็มาสั่งตัว opto ให้จ่ายแรงดันสูงจ่ายแรงดันต่ำอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เห็นภายในนะครับ ส่วนมากก็อยู่ในแนบบอร์ดแบบนี้เป็น เอส เอ็ม ดี กันหมดแล้ว ก็จะมีอุปกรณ์ที่มีกำลังหน่อย อย่างเช่น capacitor ตัวใหญ่หม้อแปลงนะครับ MOSFET ตัวใหญ่อะไรอย่างนี้พัดลมอะไรอย่างนี้ พวกกรองความถี่สัญญาณรบกวนก็ยังเป็นตัวใหญ่อยู่นะ แน่นหนามาตรฐานอยู่แล้วนะครับของ CTEK เขาก็คือก็สมราคานั่นแหละครับนะ เห็นอะไรมองมองนี่ก็อาจจะไม่แน่น แต่ไปแน่นข้างล่าง อ่าทีนี้ก็จะทดสอบนะต่อไฟเสียบไฟให้ดูนะครับ อ่าเมื่อผมเสียบไฟ ตอนนี้ค้างอยู่ที่โหมดอ่า supply นะ supply เนี่ยเขาว่าจะจ่ายไฟอยู่ที่ สิบสามจุดหก โวลต์ ตลอดนะครับ จ่ายตลอดเลยนะ สิบสามจุดหก โวลต์ อ่าเห็นไหมเอ่ย อ่าผมเรียกคีบขั้ว เราใส่ไปเตอร์คีบขั้ว นะ สิบสามจุดหก โวลต์โหมด supply นะครับ เนี่ยก็คีบได้ตลอดคีบ เลี้ยงไฟรถไว้กรณีต้องการโชว์รถนะครับโชว์รูมหรือว่ามอเตอร์โชว์หรือว่าอะไรก็ตามนะครับเอาไปคีบชาร์จไปเลย สิบสามจุดหก เป็นการ flow charge ด้วยก็คือไม่ให้แบตเตอรี่หมดเพื่อไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อมรถที่เรานำไปโชว์นะครับไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อมมาใช้พลังงานจากตัวนี้คีบไว้เลยเป็นการโชว์รถยนต์อะไรอย่างนี้เพราะว่าผู้ชมเวลาชมรถก็เปิดไฟบ้างเปิดเปิดประตูบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ โหมดฟื้นฟูนะครับก็ recond นะจะไม่จ่ายไฟออกตามที่ผมบอกเมื่อกี้ตามที่ได้ให้ดูก็คือสวิตช์จะมีสองตัวจะมีการตรวจสอบก่อนว่ามีแบตเตอรี่ไหมนะครับก็คือตรวจสอบแรงดันแบตเตอรี่ตรงนี้เนี่ยถ้ามีถึงจะปล่อยออกไปนะสวิตช์ถึงจะต่อสองตัวเมื่อกี้ โหมด normal normal ก็คือที่ว่าคือเป็นแบตเตอรี่ lead acid ก็คือตะกั่วกรด เอ จี เอ็ม เจลต่อไป ก็ตรวจสอบแรงดันแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มีก็จะไม่จ่ายออกไปเนี่ยจึงเป็นศูนย์โวลต์นำมาแตะกันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะเนี่ยไม่ช็อตเพราะว่าสวิตช์ยังไม่ต่อสอง สวิตช์สองตัวที่ผม สวิตช์ MOSFET สองตัวที่ผมว่ายังไม่ต่อ อืม ลิเธียมนะครับลิเธียมจะปล่อยออกไปเลยจ่ายออกไปเลยนะครับ สิบสี่จุดสี่ โวลต์เลยโหมดลิเธียมนี่นะจะปล่อยออกไปก่อนนะ สักพักหนึ่งถ้าตรวจจับไม่เจอแรงดันหรือว่าไม่เจอการไหลของกระแส ตรวจจับกระแสด้วยตรวจจับแรงดันที่คีบด้วยสักพักหนึ่งถ้าไม่มีก็จะตัดตัดเหมือนพวกโหมด normal โหมด recond เนี่ย นะ สักพักหนึ่งก็จะตัดนะครับ อ่ะตัดนะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นโหมด supply จะจ่ายจ่ายตลอด สิบสามจุดหก นะครับนี่ก็ลดลงเพราะเมื่อกี้ ยังค้างอยู่ที่ สิบสี่ โวลต์อยู่นะนี่ก็จะคงที่อยู่ที่ สิบสามจุดหก โวลต์ จะไม่มีการตัด อ่าเดี๋ยวทดสอบดูกระแสหน่อยสินะ กระแสไฟจะเป็นยังไง สิบสามจุดหก โวลต์เดี๋ยวขยับนิดหนึ่ง อ่ะ อ่ะ สิบสามจุดหก สิบสามจุดหก อันนี้เป็นโหมด supply นะครับ โหมด supply อ่าจ่ายดูจ่ายกระแสดู จ่ายให้เต็มที่สำหรับ สำหรับ load tester ตัวนี้นะสำหรับเครื่องโหลดตัวนี้ รองรับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์ อ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์อ่ะ อันนี้ผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์นะครับนะสิบสามแอมป์สิบสามโวลต์ เนี่ย จริงๆเขาจ่ายได้ยี่สิบห้าแอมป์เลยนะครับ สิบสามจุดหก เหมาะไปกระตุ้นแบตเตอรี่ที่ตายนะแบตเตอรี่ที่แรงดันต่ำๆเอา สิบสามจุดหก โวลต์นี่ไปกระตุ้นนะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับโชว์รูมนะครับตามที่บอกเหมาะสำหรับโชว์รูมเหมาะสำหรับ ผู้ที่มีรถยนต์นะครับมีแบตเตอรี่ที่ขนาดใหญ่หรือว่าเป็นรถที่ต้องการเวลาการชาร์จที่รวดเร็วขึ้นซุปเปอร์คาร์รถปิกอัพปิกอัพที่ไซส์ใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับที่มีแบตเตอรี่อาจจะมีแบตเตอรี่สองลูกอะไรอย่างนี้มาขนานกันก็เอาตัวนี้ไปนะครับชาร์จ ยี่สิบห้า แอมป์ก็ถือว่าย่นเวลาในการชาร์จได้ถ้าแบตเตอรี่ สามร้อย แอมป์เนี่ย สามร้อย แอมป์นี่สิบหกชั่วโมงเลยนะแบตเตอรี่สามร้อย แอมป์ถือว่าเยอะมากนะครับส่วนมากก็จะอยู่ประมาณสองร้อย แอมป์หรือหนึ่งร้อย แอมป์ สามถึงหก ชั่วโมงก็ถือว่าเร็วคีบตอนเย็นเช้ามาก็ได้ใช้งานอะไรอย่างนี้ ครับเมื่อเราไม่ได้คีบใช้งานหรือไม่ได้ชาร์จอะไรนะครับก็จะขึ้นไฟ power เนี่ยกระพริบก็คือ standby นั่นเอง ครับอยู่ในสถานะ standby สำหรับอยู่ที่โหมดสามโหมดนะครับโหมด normal lithium decon นะถ้าเราไม่ได้กระทำใดๆไม่ได้ชาร์จไม่อะไรนี่ก็จะขึ้น standby แต่ถ้าเป็นโหมด supply จะค้างตลอดนะครับจะไม่มีสถานะ standby เพราะว่าจ่ายไฟตลอดจ่ายไฟออกมาปากคีบนี่ตลอดเวลาเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ยี่ห้อ CTEK รุ่น Pro ยี่สิบ ห้า S ยี่สิบห้า S ก็มีประมาณนี้นะครับชอบไม่ชอบก็ตัดสินใจถ้ามีงบประมาณไม่จำกัดถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ